ถ้าเธอบ่มักกระเทียม ซั้นเราให้หอมเอาบ่ เว้ย <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มากับเมนูง่ายๆจ้ากระทะใบเดียวก็ทำได้นะคะทุกคนค่ะ ไข่ตุ๋นในกระทะนั่นเองค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกหมักหมูสับถิ่มไว้เลยจ้าน้ำมันหอยรสดีพริกไทยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็เอาไข่มาปรุงรสจ้ากะว่าใส่น้ำประมาณหนึ่งแก้วแล้วไข่ยังมีความนัวอยู่นะคะ ทุกคนค่ะนี่ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเจียวกระเทียมจ้า เคล็ดลับการเจียวกระเทียมก็ง่ายๆคือเก่าจ้า น้องจะใส่กระเทียมเข้าไปตั้งแต่น้ำมันยังไม่เดือดนะคะ ทุกคน กระเทียมเขาก็จะออกมาสีสันสวยงามและกรอบพอดีค่ะไม่ไหม้นะคะ ทุกคนสูตรนี้ จากนั้นเราก็คั่วหมูจ้าคั่วหมูให้สุกแล้วพักไว้นะจ๊ะ จากนั้นใส่น้ำลงไปหนึ่งแก้วนะคะมื้อนี้น้องใส่ไข่หกฟองนะคะ ทุกคน พอน้ำเดือดเราก็ใส่ไข่ลงไปคนกับน้ำให้เข้ากันแล้วปิดฝาไว้สามนาทีค่ะทุกคนค่ะพอครบสามนาทีแล้วเราก็เอาหมูที่เราคั่วไว้เติมลงไปตกแต่งด้วยผักชีแล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยค่ะทุกคนปิดฝาไว้อีกนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะทุกคนนี่หน้าตาน้องก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนื้ออาจจะบ่เนียนละเอียดเท่าไข่ตุ๋นแบบหนึ่งเด้อจ้าแต่รับรองอร่อยแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ แถมมีน้ำให้ซดแบบขลุกขลิกขลุกขลิกด้วยนะคะ ทุกคน เมนูนี้ทำง่ายสะดวกรวดเร็วมากจ้าเอาลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ง่ายๆ แต่อร่อยมากจ้า